ก่อนอื่นอยากอัปเดตเรื่องคอนเสิร์ตหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะความพร้อมอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใกล้ละ
สำหรับความพร้อมเรื่องคอนเสิร์ตเราเพิ่งประกาศไปเลยครับแล้วก็ยังมีเวลาเตรียมตัวอีกประมาณ 5 เดือนครึ่งไม่คิดว่าตอนนี้ถ้าจะบอกว่าพร้อมแล้วก็คงดูโกหก ครับแต่จะพร้อมในเวลาอันควรแน่นอนครับผม
ระยะเวลา5 เดือนมันค่อนข้างน้อยค่ะการเตรียมความพร้อมเตรียมโชว์ต่าง
จริงๆระยะเวลา 5 เดือนสำหรับเตรียมการในขั้นตอนนี้ไม่น้อยไม่มากครับแต่การเตรียมการสำหรับคอนเสิร์ตนี้เตรียมตัวมากว่า 2 ปีแล้วครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราจะพร้อมตามกำหนดการทุกอย่างแน่นอนครับผม
มีเซอร์ไพรส์อะไรที่คิดว่าแฟนๆจะต้องแบบว้าว
จริงๆเซอร์ไพรส์อะไรที่จะบอกว่าว้าวใช่ไหมครับถ้าบอกตอนนี้ก็จะไม่เหลืออะไรให้เซอร์ไพรส์เลยครับผม
แต่มีแน่นอน
ผมก็ไม่กล้าตัดสินใจแทนเขาเอาเป็นว่า เราเชื่อว่าทุกคนกลับบ้านไปจะ รู้สึกว่าไม่ได้เสียเงินไปโดยเปล่าประโยชน์ครับ ครับ
ๆอยากรู้ถึงธีมคอนเสิร์ตหน่อยค่ะที่หลายๆคนอยากรู้ว่าจะมาในรูปแบบไหน
อืม
ได้ไหม
ธีม
จริงๆจริงๆผมว่ามันเป็นเหมือนกับ เรียกว่ามันคล้ายๆเป็นบทสรุปแล้วกันครับของการเดินทางตลอดที่ผ่านมาของค็อกเทลนะฮะแล้วก็ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาที่เราได้เดินทางร่วมกันตั้งแต่สมัยตอนที่ยังเป็นตอนที่อย่างตัวพี่โอมเองเขายังอยู่ในสมัยตอนเป็นมัธยมจนเดินทางมาถึงทุกวันนี้ครับผมคิดว่า นั่นคือบทสรุป แล้วก็เรากำลังก้าวไปสู่ chapter หลังจากนี้ แล้วก็ผมคิดว่า ทุกคนคงจะได้ไปเห็นว่าเราพยายามจะเล่าเรื่องราวผ่านบทเพลงอย่างไรอะไรอย่างเงี้ย
แต่ค่อนข้างใหญ่แน่นอนเพราะดูจากสเกลใหญ่มากๆเลย แฟนๆเขาก็รอวันที่จะได้ดูคอนเสิร์ตของเราเหมือนกันอย่างเพลงอย่างเงี้ยค่ะเลือกยากไหมคะเพราะแบบค่อนข้างมีเพลง
ครับ
เยอะเหมือนกัน
เลือกเพลงยากเลือกเพลงยากไหม
การเลือกเพลง
ในการเล่นคอนเสิร์ต
ยากมาก คือความจริงเรื่อง list เพลงเนี่ยเป็น ที่เราคุยกันมาหลายเดือนมากครับ
หลายเดือนแล้วใช่
หลายเดือนมากแล้วก็ คือ ด้วยที่เราเป็นคนแต่งคนสร้างเองเนี่ย ถ้าเป็นไม่ได้อยากเล่นทุกเพลง อยากเล่นทุกเพลงแต่ด้วยเวลามันอาจจะไม่ได้จริงๆฉะนั้นมันก็ เป็นโจทย์ที่ยาก <laughs> ก็คิดกันอยู่ทุกวันครับ
ใช้ระยะเวลาในการจัดคอนเสิร์ตกี่ประมาณกี่ชั่วโมงคะที่มองเอาไว้เลยหรือว่าปล่อย
ยังไม่ยังในรายละเอียดเกี่ยวกับคอนเสิร์ตคงยังไม่กล้ารับรองตอนนี้ครับเพราะว่ากลัวว่าถ้าพูดไว้ ก็จะกลายเป็น digital footprint <laughs> ก็รอถึงตอนนั้นดีกว่าครับผม
อย่างใน part ของดนตรีอะคะเราค่อนข้างจะเด่นเรื่องแบบว่าเครื่องสายอะไรใดๆอย่างเงี้ยเราจะมีมาผสมเยอะไหม
วันนั้นเราตรงเวลาแน่นอนครับไม่มีใครสายครับไม่ต้องห่วงนะฮะ
<laughs>
ครับ
ไม่แย้มออกมาสักนิดเลย
<laughs> ไม่สำเร็จหรอกครับ
เก็บไว้ตื่นเต้นกว่าฮะเก็บไว้ตื่น
ฮะ
หลายอันตื่นเต้น
ครับ
ถามในเรื่องของแต่ละคนดีกว่ากับการเตรียมพร้อมมางดีกว่าเราต้องเตรียมยังไงบ้างอย่างคอนเสิร์ตอย่างรุ่นน้องๆอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการแบบเตรียมร่างกายเตรียมฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างรุ่นพี่อย่างเรามีแบบ skill การเตรียมอะไรยังไงบ้างไหม
งั้นเปียโนน่าจะไม่ค่อยได้วิ่งมากเท่าไหร่นะฮะ
แต่ละคนเลย
เราตัดช่องน้อยเลยเหรอ ฮะ
แต่เรื่องร่างกายก็คงต้องยังต้องเตรียมตัวกันเยอะครับเพราะว่าระยะเวลาในการเล่นของโชว์คอนเสิร์ตใหญ่มันจะคนละแบบกันแล้วก็พื้นที่ในการรับผิดชอบน่าจะมากขึ้นยังไงเรื่องความร่างกายส่วนตัววงก็ยังต้องดูแลกันมากขึ้นครับ
แต่ถ้าถามตรงด้วยวัยที่เพิ่มขึ้นนะครับโภชนาการการพักผ่อนการดูแลร่างกายกล้ามเนื้อดูแลหมดก็อยู่ในมือผู้เชี่ยวชาญ ทุกอย่างพี่คิดว่าการทำงาน มันไม่ได้ คือผมชอบคำพูดของ ผมไม่แน่ใจครับมันศิลปินท่านหนึ่งพูดเอาไว้ว่าเราทำงาน บางครั้งเวลา perform on stage เราทำงานอย่างศิลปินแต่เราใช้แรงอย่างนักกีฬาเพราะงั้นมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่มันต้องผสมผสานกันไปในการดูแลสภาพกล้ามเนื้อทุกอย่างให้มันพร้อมที่จะเล่นในระยะเวลายาวนานและใช้กำลังได้เต็มที่ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่า ก็อย่างที่บอกครับกลางคนแล้วครับ ครับ
ฝากถึงคอนเสิร์ตนี้หน่อยค่ะให้แฟนๆแบบไปเตรียมพร้อม
สำหรับปีหน้านะครับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนี้นะครับ Everlive ในราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ 30 มีนาคม 2568 นะครับบัตรจำหน่ายครั้งแรกในวันที่ 18 นะครับมกราคมนะครับทาง The Concert Application ซึ่งยังมีระยะเวลาอีกสักพักหนึ่งอีกไม่นานหลังจากวันนี้ก็คงจะมีผังของบัตรคอนเสิร์ตอะไรอื่นๆจะประกาศไปตามลำดับหลังจากเสร็จคอนเสิร์ตใหญ่แล้วก็ยังเป็นไปตามสัญญาที่เราได้แถลงเอาไว้เมื่อต้นปี 67 ที่ผ่านมาเรื่องเกี่ยวกับการไปเป็นปีแห่งการอำลาเราจะมีโอกาสได้ไปอำลาแบบใกล้ชิดกับเพื่อนๆที่เหลืออีก 76 จังหวัดหลังจาก 77 จังหวัดที่ 77 ที่เล่นเป็นจังหวัดที่ 1 กรุงเทพมหานครนะครับเสร็จสิ้นลงส่วนรายละเอียดนั้นคงเป็นรายละเอียดที่ต้องว่ากันในภายหลังอีกทีหนึ่งขอเน้นไปที่คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งสุดท้ายนี้ก่อนยังไงขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับ 23 ปีที่ผ่านมาเรามาเริ่มต้นบทสรุปด้วยกันครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เรียบร้อยนะคะ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตนิดนึงนะคะ